ทีนี้ครูจะมีโปรแกรมนะครับมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองใช้ในเรื่องของการเขียนสูตรโครงสร้างเนาะนะครับ โปรแกรมที่ว่าเนี่ยชื่อว่า pubchem นะครับ pubchem ให้เด็กๆนะครับสแกนเข้าไปที่ QR code ตรงนี้นะครับผม หรือใช้วิธีการเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับของคอมพิวเตอร์ของนักเรียนก็ได้ อย่างเช่นตัวนี้ครับ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปที่เบราว์เซอร์ของคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะครับ หรือว่าของโทรศัพท์ของนักเรียนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์สามารถใช้ได้บนโทรศัพท์ก็ได้นะครับอ่ะสำหรับคนที่มีโทรศัพท์สามารถสแกนได้นะครับ สแกนได้เลยโอเคนะครับทีนี้นะครับหรือใช้วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือเข้าไปที่เบราว์เซอร์ครับเบราว์เซอร์ที่ครูเลือกใช้เนี่ยก็คือ Safari นะครับตรงนี้นะ Safari เนี่ยนะครับที่เป็นรูปเข็มทิศ หรือนักเรียนจะใช้ Google Chrome ก็ได้นะครับในการเข้าถึงครูจะเข้าไปที่ Safari ก่อนนะครับผมพอเข้าไปที่ Safari เสร็จปุ๊บนะครับครูก็จะเข้าไปที่พิมพ์เลยครับ pubchem ครับ pub p u b c h e m ครับ pubchem กด enter ไปครับ ก็จะเข้ามาสู่ที่หน้านี้เนาะเขาจะเข้ามาหน้านี้นะครับ นักเรียนจะเห็นตัวนี้เนาะนะครับ pubchem ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้นักเรียนเลื่อนลงมาเนาะแล้วนักเรียนเห็นคำว่า draw structure ไหมครับ เห็นคำว่า draw structure ไหม draw แปลว่าวาด structure แปลว่าโครงสร้าง วาดโครงสร้างครับ คลิกเข้ามาที่วาดโครงสร้าง เดี๋ยวนักเรียนดูก่อนนะครับ พอดูเสร็จปุ๊บนะครับ นักเรียนค่อยไปย้อนทำเนาะ วิธีการใช้มันใช้อย่างนี้ครับ วิธีการใช้เนาะอย่างเช่นครูต้องการที่จะวาดสูตรโครงสร้าง เขียนสูตรโครงสร้างของตัวที่เราเขียนมาในข้อที่1นะครับ ก็คือ C2H6 C2H6 ครูจะเขียนสูตรโครงสร้างของ C2H6 ครับ C2H6 มี C อยู่ทั้งหมดกี่คาร์บอนนี่ครับโอเคเริ่มต้นใหม่นะครับ เอาคาร์บอนมาวางลงลูก มันมีคาร์บอนอยู่ทั้งหมดกี่คาร์บอนนะครับ มีคาร์บอนอยู่ทั้งหมด2คาร์บอน เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครูต้องการจะสร้างพันธะ C3H6 C3H6 ก็คือมีพันธะคู่ 1 พันธะ และมีพันธะเดี่ยว 1 พันธะใช่ไหม นี้นะลูกนะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ตรงนี้นะครับ สีเหลืองที่ครูแตะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือพันธะเดี่ยว พันธะคู่ พันธะ 3 นะครับ ให้เด็กๆรู้จักตรงนี้นะ ทีนี้คาร์บอนเมื่อกี้มันเป็น C double bond แล้วก็ C ใช่ไหมครับ มันจะเป็นพันธะคู่ แล้วตามด้วยพันธะคู่วางพันธะคู่ลงไปก่อน แล้วหลังจากนั้นครูไปเลือกพันธะเดี่ยวครับ วางพันธะเดี่ยวลงไป ตรงมุมนี้นะครับ ตรงมุมนี้นะ ตรงงอตรงนี้นะครับ วางลงไปตรงงอตรงนี้ เราก็จะได้สูตรโครงสร้างนะครับของ C3H6 ออกมา ทีนี้เวลานักเรียนจะส่งครูทำอย่างไร นักเรียนมาที่ตรง export ตรงนี้ครับ export ตรงนี้ แล้วก็คลิกเลือก PNG ครับ เอาใหม่นะ มาที่ export ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ PNG ครับ คลิกเลือกตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นกดดันครับ ทีนี้ถ้านักเรียนจะส่งครูนักเรียนทำยังไง นักเรียนแคปหน้าจอมาเลยนะครับ แคปหน้าจอให้เห็นตรงนี้ทั้งหมดเนาะ แล้วก็เอามาส่งครูนะครับ ส่งครูทาง Google Form นะครับ เดี๋ยวครูจะทำ Google Form ให้นะลูกนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถที่จะทักมาถามได้ส่วนตัว หรือว่าทักถามลงกลุ่มก็ได้นะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ นี้มาดูข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 มี 10 ข้อนะครับ ให้นักเรียนทำใน pubchem นะลูกนะ อันนี้ทำลงใน pubchem นะครับ แคปหน้าจอแล้วเอามาส่งนะครับผมที่ Google Form นะครับ